สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองรุมเบก ประเทศซูดานใต้นะครับ มื้อนี้ก็สิมานำเสนออีกหนึ่งเมนูของคนไทยเฮานะครับ ที่สามารถหากินได้อยู่ที่ประเทศซูดานใต้แห่งนี้นะครับ ก็คือลิ้นงัวครับ ก็เชิญติดตามรับชมขั้นตอนในการเฮ็ด แล้วก็ไปพบกับบรรยากาศในการกินของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
กับข้าวแลง เล่นลิ้น เล่นลิ้น อ๋อ
อ๋อ
แล้ว 10,000
หลายคักหลายแน่นะ
10,000
โอ้ยเนาะ
ต้มซะก่อน ต้มซะก่อน
โอ้ เต็มหม้อเลยเนาะ สุดยอด
มา 1 ชั่วโมงผ่านไป สุกแล้วบาดนี้ เดี๋ยวจะมาขูดออก ขูดให้เป็นพังผืดมันออกแล้วบาดนี้ มาขูด มาขูดให้ขาวๆมันออก โอ้โห นี่เป็นกระดูกอ่อน เอาไปต้มแซ่บ เอาแค่ส่วนนี้ไปย่าง โอ้ ร้อน โอ้ ร้อน
ว้าย 2 ชั่วโมงผ่านไปกับการขูดลิ้น บอลก็จะเตะ กับข้าวก็จะทำ
อันนี้เป็นลิ้นอะไรครับ เชฟโย
ลิ้นงัวครับ ลิ้นงัว
จักบาทครับนี่
ลิ้นละ 2,500
บาท
2,500 ปาว
อ๋อ
มันกี่บาทไม่รู้อะ 2,500 2,500 มันพันละ 60 บาทอะ ใช่ไหมวะ เออ พัน
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
ลิ้นย่าง ลิ้นย่าง อันนี้โคนลิ้นมันเป็นกระดูกอ่อน ใส่ไปต้มยำ ต้มแซ่บ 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 นะ ขูดแล้วแล้ว นี่ข้าวเหนียว ตำบักหุ่ง ย่างลิ้น โอ้ มีคำดามวะ ย่างลิ้น
เอาแค่พอ
เอา เซฟบิ๊บบาดนี้ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอีก
เอานี่ สองถ้วยอะ
เผ็ดตายบ่เรื่อง
โอ้ เผ็ดอีหลี เผ็ดคัก
<laughs> ฟงก็เลย
สีแดงอะเป็นไง
ของแสบมือนี่ใส่เป็นฟ้าเขียว ในพล โอ้โห มาถึงปุ๊บมันหยิบข้าวเหนียวก่อนเลยดูดิ มือซ้ายกำมามือขวากำข้าวเหนียว <laughs> มันได้ยังกับมันได้เบิดล่ะ แซ่บคือเก่า
คนเขามีแต่ยืนมองจะน้อยมาเป็นไง
นะ
มาขอให้
ปืนจากเนี้ยจากแนมแนมไปรวดจะหน่อยกินอย่างเดียว โอ้ซิมซิมซิม บ่ถึงบ่ถึง เอาคักๆเอาคักๆ เฮ้ยสีมันแสบมากกว่า
เดี๋ยวพี่เอกมาเจ้านั่งรอเลยไม่ต้องไปไหนนะ เขานอนไม่เกินชั่วโมงหรอก ขานั้นแป๊บเดียวแหละ
ใส่แล้วออกมากินทีละหน่อย
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียวผมว่ามีแรงสู้ต่อแล้ว
แข็งหมดมัน
นะ เทลงมา
ข้างล่างก็ร้อนแต่
บึ้มเลย จะน้อยทั่วผู้ไม่ซ้ำนั่นบ่ ไม่ซ้ำนั่นบ่ทั่วนะ
เออเมื่อกี้อ่อนๆมาก
เออ
เก็บผักบุ้งมาล่ะ
เฮ้ยคอยก็บอกล้างไปแล้วดิ
นะทาย่างลิ้นนะบัน ทีเด็ดทีเด็ด โอ้จะบ่รับเครื่องเจนทั้งเทือเลยเสียงดังมา
กินไหมเนี่ยไม่กินเหรอ
กินนี่พี่เปากินหมดแล้วทุกวันเนี้ย
ไม่กินเนื้อ
กินเขากินแล้วทุกวันนี้เขากินแล้ว แต่ก่อนนั้นไม่กินเนื้อพี่เปาอ่ะ
มันอยู่รอดมาได้ไงวะลิ้น
ซิมเบิงซิมเบิง แซ่บ
ไม่มีหรอ ไม่ได้หรอ
บ่รู้เรื่องเมื่อกี้ ซิมใหม่กัน ซิมใหม่เมื่อกี้บ่รู้เรื่อง แซ่บ นะ เอามาอีกจานหนึ่ง
อยู่นี่ดีกว่า ทั้งเมาทั้งเมา
มาแล้ว
อุ้ย ผ่าครึ่งไหม
นั่นแหละ ผ่าครึ่ง
ข้าวเหนียว แจ่วส้ม แจ่วขม เอ้า ว่าตำบักหุ่งคือสิเบิดแล้ววะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
อยากลิ้น แซ่บพี่น้อง แซ่บ เส้นแซ่บ บัดนี้เส้นแซ่บ
เดียวกันนะ
คนมีอำนาจ
อำนาจมีแล้ว
ฮะ
แล้ว
ว่า
ผ่านเลยยโสไปปุ๊บ เขาอุบลบ่มีอำนาจแล้ว
อ่ะ ทุกอย่างสั้น
เขายึดไปแล้ว
เขายึดไปแล้ว
ใครยึด ยึดอำนาจมาแล้ว
อำนาจเจริญ ซอยอีม้าเหรอ
บ่ได้เจริญครับ เขายึดหมด
จังหวัดเดียวในประเทศไทยนะครับ ได้ครับ ว่าเจริญอ่ะ
อ่า
ใจเจ้าอ่ะ
เขายึดไปแล้ว
อุบลคือบ่เป็น คือบ่เจริญอ่ะ
อุบลบ่เจริญเด้ อำนาจเจริญเด้
มันบนไง
ว่า
มันอยู่สูง
มันบน นี่มันบน
เออ
สูง
บ่มีเด้อุบลเจริญ มีแต่อุบลราชธานีเห็นบ่ แต่ว่าอำนาจเจริญเด้
หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ รวมไทยด้วยคำว่าเจริญ
นั่นเห็นบ่
อำนาจเจริญ แต่ว่าอุบลราชธานี ราชธานีก่อตั้งตั้งแต่สมัยวงศานะ
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
โอ้
หงสาก็มา
ตั้งแต่สมัยหงสาบ่จ้ะ
บ่แม่นหงสา
ฮะ
ไอเป็นเจ้าเมือง หัวเจ้าเมือง
บ่ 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 อย่าไปหลงอำนาจ ทางหลงอำนาจ ทางออกมีสามทาง ทางหนึ่งไปยโส ทางหนึ่งไปอุบล ทางหนึ่งออกมาทางมุก
มุกดาหาร
ทำนั่น
บ่ ผมนั่งกินข้าวก่อน
เอาแล้วก็ไป
บอกแล้วก็ไป
ผมนั่งกินข้าวก่อน
ทำไม